ていうか、オタク気質な人多い気がするよな。
あ、それはそうかも。
うん。
それはそう。
よりによって、で、運動部とか他行かずに、
うん。
で、吹奏楽部に来る、特に男って。
กดเลยกดเลยกดเลย
あー、確かにな。男、男性、男性入る方、でもやっぱが、あ、そうなのかな。ごめん、何も言わないよ。
え、だって女ばかりで肩身狭いじゃん。
อ่ะเอากระดาษ
そう。あ、でもさ、女の子とめっちゃ仲いい男子、ああいう
กูขอออก กันทอน
เฮ้ย
ああ、おる。
タイプ、吹奏楽にいない。
確かに。
いるよね。いるんよな。
โอ้โหว้าว
เอ้าแล้วกูลืมอะไรกูลืมเปลี่ยน sleeve กู
と女の子と、なんか、
<laughs> ไอ้เหี้ย
してる系の
sleeve มึงเด่นจัดเอมม่าเวอร์ดี้
นะ
吹奏楽
แต่กูลืมไม่ได้เปลี่ยน sleeve กูอ่ะ อ๋อเดี๋ยวกูจะโชว์อะไร
うん。
เชีย
ดู
あと、
เฮ้ยเช็คห้าสิบใบว่ะ
Get to Charity
เฮ้ย
て、
มันจั่วขึ้นมือได้มือเลขอีกแล้วเหรอ
タイム
โอ้ยเชี่ยแต่มือกูเหี้ยมากเลยอะ
タイム
บายบายเกลเจ้าลมกด
อ่ะเฮ้ย แบ็ควิง
ขอแปะแบ็คเฟเธอร์เวอร์ไวแบ็คเวอร์ไวดิ
はい。
เฮ้ยเดี๋ยว
男子は今の、なんか結構、女所帯になるかな。吹奏楽部って。
หายละ ไอ้เหี้ยกูว่าแล้วทำไมเอฟเฟกต์ข้างหลังแม่งเป็นปริศนา ขอบคุณมาก
男もいっぱいおる。
เออ
なるかなね。
เฮ้ย
ไอ้เชี่ยไม่ได้เลยเลย
เฮ้ย อะไรทำไมเจ็บโอเรโนทอนตูรู
กูกดผิดไง คือมันมีเรื่องสอง option อะระหว่าง เอ่อ เอามันลงมากับเอามันลงสุสาน ซึ่งกูไปกดผิดด้วยก็เอาไปลงสุสาน
นี่นี่นี่ ดูนี่ดูนี่ไปใช้งานเมจิเชียนโซทิ้งดักเมจิเชียนลงสุสานไป
เฮ้ย โชว์กลาง การไม่โหลด
リードが。
ทิ้ง แล้วก็ทิ้งกันไปที่ลงสุสานอ่ะเฮ้ย
昨今物価がね、
มันมีเปิดว่ะ มันมีเปิดว่ะ
高騰してますから。
อะไรไงก็ต้องใช้
อ่ะมีอะไรมีอะไร
ใช้ไปก่อน
อะไรอ่ะเฮ้ยการ์ดไม่โหลด
นำ นำการ์ดกลับเข้า deck
แบ็กวิงทวินชาโดว์
เฮ้ยแต่กูโหลดนะ
賞金ある。
เฮ้ย นี่ไงมาแล้ว ลูกผู้ชายพัน
เฮ้ย
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย
か。
何も手入れしてなくて
เฮ้ย
คุซานางิเดอะแกตเตอร์สตอม
skill ของดาร์กเมจิเชียนโซ
あ、
สามารถอัญเชิญดาร์กเมจิเชียนจากในหลุม เฮ้ยอะไรอ่ะ
あれ、調整とか
ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ ตกใจหมด
出したりする。
ขอทำการ special summon
そういえば、
โดยการทิ้ง
普通になんか、すべて滑らかになるとか、そんなないよ。
อัญเชิญ
曲がる、曲がりとか
ออกมา
การไม่โหลดแล้ววะ
อะไรวะแอปเปิลไทแอปเปิลไทอิลูชันเมจิเชียนอะไรสักอย่าง
そう、お金かかるんだ。
Illusion Maker
skill ทำงาน หยิบดาร์กเมจิเชียนหนึ่งใบขึ้นมือ จากนั้นก็ใช้งาน
か画像配信と
ที่มาวุธ
ทิ้งการ์ดหนึ่งใบ
The United Dragon
山吹
อัญเชิญ
いけそうだけど、私は
มาเยอะจังวะ
แล้วก็ขอใช้งานความสามารถ
あれだね、さんき生の話してたけど、
ขอทำการอัญเชิญ
歌歌える人、なんかピアノができたりとかしそう。
そう。
อ้าวเฮ้ยเย่แล้วอ่ะ
ねえ、だけどま
ใช้ผิด
เอาใช้ผิดก็มา
楽器できる人。
มึงมาใช้ผิดเหมือนกูซะ
歌う人はなんかピアノできそうなんだよな。
อ่าอ่ะนี่แล้วกัน
できそう。
ปุ๊บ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 อัญเชิญออกมา
เอ้ย The Dark Magician
できる人は歌が
การไม่โหลด
รักมิจิเชียนซื่อ
現実。
เฮ้ย ตีเลยเหรอ
คือจริงๆกูต้องใช้การ์ดไอ้ที่อยู่บนมือก่อนด้วย
わー、何ハラだそれは。
จริงๆกูต้องใช้การ์ดที่อยู่บนมือก่อนแล้วถึง
から
音ハラ。
อัญเชิญอีกตัวหนึ่งออกมาก่อนแล้วค่อยอัญเชิญ
音ハラ。
最後の営業
เอ้าเฮ้ย กูไม่ได้ใส่ตัวนั้นมาเหรอวะอ๋อนี่ไงใส่มา
音ハラか。
เฮ้ยเจ็บเตือน
ダメですよ、皆さん。ハラスメントは。
ขอสั่งใช้งาน
ですよ。うちらコーラス部じゃねえんだよ。
Pot of Desire
歌は歌いません。
ขอจั่วหน่อย
เออ
すいません。
เฮ้ย ใช้ได้วะเฮ้ย ทำไร
เอาแล้วมันมีการใช้งานการ์ดเวทกับดักจั่วการ์ดหนึ่งใบ
จั่ว ขอฟังก็แหละ ขอสั่งใช้งาน Black Feather Worldwide
ない。
ขอ Normal Summon นี่
にじゅうさ んじだ。
めちゃくちゃ
Slowly The Erosion Spark
じゃけない。
いい
เอฟเฟกต์ไม่ทำงาน
すぎない。長かった。
いやいや
ごめんなさい。
นำวาตาชิโนซิมฟูรี่ขึ้นมือ
話
話したね。
普通になんか、
ขออัญเชิญแบบพิเศษ วาตาชิโนซิมโฟนีลงมา
エイプリルフールっていうより、スタントメインだったかもしれない。
เอ้ยมันเตรียมลำแล้วอ่ะ
じゃあ、だって入れか、入れ、まあ、入れ替わり
ขอทำการซิงโครโชคัง
で、かで、
เฮ้ย
考えや
เฮ้ยลำยับยับว่ะ
いや、逆だったかもしれん。
โอ้ไอเชี่ยมันไม่ใช่เลยแหละ
โอ้การอุตส่าห์ขึ้นมือ
นี่สั่งใช้งาน
ใช้ผิด จริงๆควรใช้การ์ดบนมือไอ้การ์ดที่อยู่ในมือก่อนก่อนใช้ไอ้
あいます。
พลาดเลยวะ
あ
เอามันก็โดนกูเลยทั้งนั้น
เออเจ็บ
受け入れてくれてありがとう。
เอฟเฟกต์นอตักเดอะสตาร์ไลท์
あ、ありがとうございます。あ
ลดพลังโจมตีลง
りがとう。
เฮ้ยนอสไต
やろうって言っていいよって言ってくれたからさ。
นอไตหรือสตาร์ลัก เฮ้ยทีมาอุดกู
あーあ、ケなんだっけ、私が、あの、
ขออัญชงอัญเชิญ
エイプリルフール何する
อัญชลีอัญชัน
かって言った時に、ツイッターのアカウント交換とかあるよねって私が言って、
เป็น
で、もうあれかフォロワーさんとかなんか価値
นี่แบล็กวิงคอนเลดดากอนอาร์
เฮ้ยเลดไอเจ็ดเค
で、ね、
ท่านขอลงมือเลยแล้วกัน
配信交換とか、なんか配信交換、チャンネル交換無理じゃないって
ตี The
เลดดราก้อน
話したら、
Illusion Magician
เฮ้ยมันตี
会いけるん じゃないって宮本さんが言ってくれて、で、
Illusion Magician กูก่อนเลยว่ะ
แม่นแล้ว
あ、これあの許可取ってます。
แอปเป็น
そうだ、ないけど。
แอปเป็นเซนไท
まさるまい。
はい。で、許可取ってくれて実現
เอือเอาตายดิ
か、山崎さんが
ทำไมกูเจ็บด้วยวะ
提案してくれた姿を変えるのは
ตี
だと思います。
ไม่เจ็บนะมึงเจ็บที่ไหน
เมื่อกี้กูเจ็บด้วย
ありがとうございます、ママ。すいません。ありがとうございます。
ありがとうございます。
ไม่เจ็บก็เจ็บเธอแรกไงที่ว่าไม่รู้ เฮ้ยมันไม่ตี Dark Magician กูด้วยวะ
ตีทำไม
あれか、
เอฟเฟกต์ทำงานเหรอ
これ終わりしたい。
本当？あ、でももうじゅういちじか。
เอฟเฟกต์อะไรวะ
にじゅうよじ。
โอเลโนเทิร์นด
はい。
か。
รอ
あ、そうやな。
ขอใช้งานเลย
終わるまでに
Dark Magic Circle
します。
เฮ้ย Circle มาแล้วว่ะ
ทำการ
そうだね。じゃあ次はあれか。
อ่า
にき生コラボか。
หยิบการ์ดหนึ่งใบขึ้นมือ
そうやね。
ふたりコラボはわからん
แล้วก็เรียงการ์ดหนึ่งสอง
なんかあたりやります。
ます。
skill
色変えて。
เมื่อมีการใช้งาน
ああ、
เอฟเฟกต์การ์ดจั่วการ์ดหนึ่งใบ
そうだね。選びたい。
แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นการ์ดเวทกับดักสามารถเซตได้เลย
黒で同じから
เฮ้ย
あ、ね。めちゃくちゃかわいいや。
อ่าแล้วก็เปิดใช้เลย
だって今、ツイッター見たけど、もうあれやん。
แล้วก็หมอบการ์ดไว้หนึ่งใบ
山崎さん X。
え、なんかありました。
いや、なんかあったかな。
แล้วก็โจมตี
ああ、顔がね。
เฮ้ยตีเลยเหรอ
うーん、なるほどね。
だって普段
ตีเลย
なんかなんかもやん。
เฮ้ยตีทำไม
なるほどね。
จะตีอะทำไม
そう、ネオマサル家は
ทำร้ายตัวเองเหรอวะ
自由な
เฮ้ย
しいので、
เน็ตกาก
でもやらせてくれる。
เอือ
อันนี้ไม่เน็ตกากด้วยนะ
ตูมเอาแล้วเมื่อมันตาย
て
ไม่เน็ตกากสองคนเลย
います。
<laughs> ประเด็นคือมันเน็ตกากสองคนเลย
เจอ
กูว่ากาก
ขอทำการอัญเชิญ
書いてくれたやつ、かわいい。
あ、
ขอทำการอัญเชิญ
そう、せっかくなので使いました。
อัญเชิญ
ไหนเมื่อไหร่จะมา
อัญเชิญดีวะ
お絵描き。あー、
<laughs>
เด็ดครับ
バーニング。あー、
ออกมา
まさに。
เฮ้ยอัญเชิญการ์ดโหลดมาสองใบ
ดักพีเชียนโก้
อัญเชิญการ์ดไม่โหลดมาสองใบวะ
กับดักเมจิกเชียนออกมา อืม โอเค เออ ขอใช้งานการเวทจากบนมือ The Time of Timaut เอ้ย The Eye of Timaut ขอทำการเลือก
เอ้ย มาแล้ว
Dark Magician เพื่อทำการอัญเชิญ Dark Magician of Chaos ออกมา skill ของ Dark Magician of Chaos สามารถ special summon monster เจ็ดดาวขึ้นไปลงมาได้แบบพิเศษ
เฮ้ยสามพันว่ะ
ฉันขอทำการ เลือกอัญเชิญ นี่แล้วก็ใช้งาน skill ของ Combine Combination สังเวย Dark Magician กาลู เพื่อทำการอัญเชิญ Dark Magician จากในสุสานออกมา
อ้าวในเกตตัวเอง
แล้วเมื่อมี Dark Magician ลงมาลาก่อนจ้ะ บ๊ายบายจบ turn
เอาแล้วมึงทำลายถูกตัวซะด้วย
ฉันรู้ความฉันรู้ความเก่งกาจของไอ้ยีนี่ดีอาควีนน่ะ
ทำไม ทำไมทำไม
ตัวเก่งใช่ไหมล่ะ
เอ่อ ที่นี่ต้อง normal summon ว่ะ แย่จัง
อืม
เอ่อสั่งใช้งาน Black Feather ไรเงคิ
เฮ้ย แบ็กเฟเทิลไลเงคิ เปิดใช้งาน
เฮ้ยการ์ดอะไรเนี่ยไม่เคยเห็น
แล้วก็สังเวย
เฮ้ย
Dark Magician
มีต่อ ทำอะไรอ่ะ
อัญเชิญ Dark Magician กาลู เอ้าเฮีย
อ้าวในเกตการ์ดตัวเอง
เอาแล้วเมื่อ Dark Chaos ถูกทำลาย หยิบ จริงๆมันมันต้อง negate การ์ดฝั่งตรงข้ามกูเผลอกดใช้ไอ้ไอ้นี่ไปก่อนนะ
อ๋อ
เออว่ะพลาดพลาดพลาด คือลำดับลำดับการกดผิด
ชุบชีวิต
เฮ้ยมันชุบชีวิตว่ะ
อ่าชุบอะไรดีเนาะ
แย่ละ turn หน้า turn หน้ากูไม่มีการ์ดเล่นเลยนี่ว่ะ
ขอ ชุบชีวิต
เฮ้ย
The Dark Magician
เฮ้ยของกู
ซอยเลยแล้วกัน สนามโล่งขนาดนี้
เอือ สองพันแปดเฮ้ยมันยังปราณีว่ะนี่ถ้าเกิดว่ามึงชุบมึงชุบ Master Chaos ไปมึง
อ้าวมีด้วยเหรอ
แค่นี้ Master Chaos ในหลุมกูเนี่ย
ทำไมกูไม่เห็นอ่ะหรือกูตาบอดเมื่อกี้
เอาไม่รู้ ก็มึงเป็นคนทำลายมันไปเองไอ้ Master Chaos มึงจำไม่ได้เหรอวะ
ไม่กูไม่เห็นเมื่อกี้
ของการเชิญ Dark Magician รูท อืม โอ้เล่นอะไรไม่ได้แล้วอ่ะจบเดิน
เอาเล่นอะไรไม่ได้แล้วว่า งั้นปิดฉากเลยด้วยเอ็นมอนเตอร์ของฉัน ไปเลย The Dark Magician
skill ทำงาน
เฮ้ยทำอะไรอะ
ทิ้งการ์ดในมือหนึ่งใบ
ทำอะไร
อัญเชิญออกมา Dark Magician เอาเลยเมื่อ มีการอัญเชิญ กูจะไม่ยอมตายด้วยการตัวเองเด็ดขาด
มึงมึงมึงก็ตายอยู่ดีปะ ไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งอะตีมึงอะ
มันจะ มันจะใช่เหรอ มันจะใช่จริงหรือเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวบอกแล้วมึงมึงจะรอด เฮ้ย มันยังรอดว่ะ
<laughs>
กูประมาทซะละ
เก็บประมาทพี่ไอ้น้อง เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย
ช็อกอดีตช็อก
เฮ้ย
เนี่ยคนคนไม่อ่านเทค <laughs> มึงเห็นมึงเห็นตอนท้ายไหม การนี้สามารถโจมตีทะลุป้องกันป้องกันได้ <laughs> เฮ้ยทะลุตัวป้องกันได้
ไอ้เหี้ยลูกยี่กู ลูกยี่กูน่าจะเป็นดิดมึงแล้วก็ปล่อยให้ดักดักไปเคียบตี ตีเข้ามาดีกว่าไอ้เหี้ย
เนี่ยไม่อ่านเอฟเฟกต์ของจริง
เฮ้ย เฮ้ย ได้ไง
มึง มึงก็อยู่มาตั้งนานไม่เห็นเอฟเฟกต์มัน <laughs> มึงไม่กลัวมั่งวะ โอ้ยไอ้เชี่ยกูยิ่งเจ็บร้อนในอยู่ มามามา
เฮ้ยได้ไง ได้ไงวะ
วันนี้เล่นเล่นถึงกี่โมงดี
เฮ้ยกดไม่ไปเหี้ยกาก
มึงรู้ไหมตอนนี้กูกูกูทั้งเจ็บ
แล้วแต่ กูได้ทั้งกูได้ทั้งวันอ่ะบอกเลย
กูทั้งเจ็บคอกูทั้งเป็นร้อนในอ่ะคิดดูแล้วกัน
นี่ อ่า
โอ้ยชิบหายละ
เฮ้ย
หมอการ์ดไว้หนึ่งใบจบเทิร์น
ไอ้ยิดขี้ เฮ้ยจับเทิร์นแค่นี้มันจะดี
ก็กูทำอะไรไม่ได้อ่ะ
เริ่มเทิร์น รอเฮ้ย อ้าวทำอะไรไม่ได้อย่างงี้ขอใช้งานเลยนี่ Magician Light to Hand
เฮ้ย มือขวาจอมเวท เฮ้ย
ขอใช้งาน
จิตวิญญาณจอมเวท
สามารถ ส่งแล้วก็ส่งลงสุสานแล้วก็ทำการอัญเชิญ Dark Magician ออกมาจากนั้นขอใช้งานสายสัมพันธ์ศิษย์อาจารย์
เฮ้ย อย่าบอกนะว่า
อัญเชิญ Dark Magician กาลู skill ของสายสัมพันธ์ศิษย์อาจารย์ทำงาน
ไอ้เหี้ยการ์ดแม่งเหมือนกับ
หมอบการ์ดไว้หนึ่งเลย
อาจารย์แม่งแม่งขี่เมเชียนเกิล
แล้วก็ขอใช้งาน
เฮ้ย
Eye of Timaeus
Eye of สกัมเอ้ย Eye of Agamotto
ทำการอัญเชิญนี่รอบนี้กูไม่พลาดแล้ว
เอ้ย
Master of Chaos skill ของ Master of Chaos สามารถทำการอัญเชิญ
นักรบมังกร ว่ะ
Dark Magician ออกมานี่ไง
อืม
Attack ชิบหายแล้วลืมเปิด
เอาลืมเปิดการ์ดก็มา เผยเปิดผ้าอกเปิดได้ เออ ดีดีแอสเลน
พบใครจ๊ะ เฮ้ยมันไม่ตายหรอ
ไม่เด็กกาก ไม่ใช่ไม่ตาย
มันทำอะไรได้อ๋อเอาไปคุยกันข้างนอกโอเคไปถึงรู้ไหมว่าไอ้การที่หมอบอยู่เนี่ยถ้าเกิดว่ากูมาเนี่ยกูสามารถ one turn kill ได้เลย
เฮ้ย ดีแล้ว <laughs> ดีแล้วที่หมอบ
จริงไปเดินกลาง
แล้วไงต่อ เฮ้ยเชี่ยเลขตังในบัญชีแม่งกูสวยจัดเลยว่ะ
เอือ
รู้ไหมรู้ไหมเท่าไหร่ กูมีหนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดสี่บาท
ไอ้มันให้เอากลับมาไหมไอ้ไอ้เนี่ย
ไม่อะไปแล้วไปเลย ถ้าจำไม่ผิด ทำไมทำไมมันช้า มึงทำอะไรอยู่
เอาไปแล้วไปรับเลยนี่หว่า
เออ ใช่ มึงรออะไรอยู่ เอามึงรำมาอะไรพังกูเอาโทรศัพท์ไปชาร์จก่อน
อ้าว กูจะออกจาก Battle Phase เท่าไหร่ อ้าวแล้วทำไมแล้วทำไมมึงกดยอมแพ้ แล้วทำไมมึงกดยอมแพ้ มึงกดยอมแพ้ไปแล้วฮะ
ฮะ อะไรอ่ะ
ไม่ดิเดี๋ยวอ๋อเน็ตกูหลุด
เอาเน็ต
ยูกิโอ
เป็นที่เน็ตมึงนี่เอง
ไปแล้ว
เฮ้ยทำไมวันนี้เน็ตเน็ตมึงกากจังวะ
อะไรนี่
เน็ตเน็ตกว่าเน็ตกากกว่าที่เล่นกันทุกรอบเลย
เออนั่นน่ะสิ กูหลุดแบบหลุดไปเลยอ่ะเดี๋ยวนะ
ไอ้เชี่ยอนุเก็ตเน็ตเน็ตกูว่ากากโหลดห้องช้า
ไหนเข้ามาดิ